หมดที่หลายแรงแบ่งขายเป็ดเธอ เอาใจเสมือนหลงรักเธออย่างจัง ถึงเธอจะเป็นแม่ห้าง แล้วเป็นแม่ห้างมีลูก ของถูกหรือแพงเราจัดแจงให้เสร็จ ลูกติดคนเดียวอยากขายก๋วยเตี๋ยว สั่งหม้อก๋วยเตี๋ยวหัวมาลายสแตนเลส เบ็ดเสร็จจัดการ แล้วอยากเปิดร้านขายเครื่องดื่มด้วย ตามใจคนสวยแต่เราไม่รวยได้เอาที่ไปจาม เอ๊ะมันนี่คือบดังวะ บางคันนี้สิ เสียงไม่ออกวะ ได้ประมาณนี้ โอเคนี่ก็เดินลงพูดเยอะอยู่นะครับดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อ่านแรงงมยังเจอเชียงกงอุดร อาทิตย์ที่ ยี่สิบสามนะพฤศจิกายนนะ สองห้าหกแปดนะ อันนี้เป็นเวลาจะห้าโมงเย็นเดี๋ยวห้าโมงเช้าแล้วนะ โอเค นี่นะ เ เเรามาที่แรกเราจะมา เป็นร้านแบบนี้อะไร ช่วงล่างนะ ใครมาซื้อมาสั่งก็หยิบยกให้เฉยๆนะ ทีนี้งานลักษณะแบบเนี้ย ลูกค้าก็ให้เรา ยกหลบปลดเราทำให้ด้วยนะ อ่า มันก็เลยได้ทำนะก็เลยไปซื้อเครื่องมือพวกแม่แรงพวกอีเคอีแขมาเนี่ยนะ ก็เลยได้บริการกันไปมันก็เลยเป็นงานพวกจะเป็นกึ่งกึ่งอู่ไปที่แล้วนะนี่นะ มันก็เลยเป็นอู่ไปด้วยนะนี่นะรถเข้ามา นี่นะปลดเผามันก็เลย บางทีที่เราจะตั้งใจทำมันเสร็จเร็วๆนะมันก็มีงานมาแทรกนะ นี่นะยิ่งตัวนี้มันน่า มันฤดูกาลที่เขาวิ่งงานกันแล้วนะ ทั้งดินทั้งอะไรบรรทุกต่างๆเนี่ยนะ แต่ก็คือไม่ได้หมายว่าเราเราจะเกี่ยงงานแล้วเราก็ทำอยู่นะเนี่ย แต่ถ้ามาอย่างนี้ก็จะช้าเพราะมันเนี่ยหลายวันแล้วนะนะ เนี่ยแต่ที่จะให้ดูตอนนี้นะ ที่เราจะแนะนำแล้วก็นำเสนอนี่ก็แก เฟืองท้ายฟูโซ่แปดตัน พุ่นพุ่นป้าเขาว่างทีมที่มองกันแอะกองในร่างนาเครื่องกึ่งพุ่นนะ หาบังรถ ลอน เดี๋ยวที่ไหนแล้ววะ ลอน ฟูโซแปดตันเสื้อลอน เจ็ดสามสี่ เดี๋ยวนี้ไปอยู่ใต้ข้างเนี่ย เจ็ดสามสี่นะทดสี่จุดกว่านะ สี่กว่านะสี่จุดเจ็ดจุดแปดไม่นู่นนะนะ นี่นะ ก็คือมันจะเทียบ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด แต่เขาจะกัดมาเป็นเบอร์เจ็ดสามสี่นะ มันจะไม่ไปลงแปดสามเก้านะซึ่งเบอร์นี้มันจะลงกับของฮีโน่ เค เอ็ม Super เสียเป็นนู่นนะเจ็ดสามสี่เนี่ยนะทด สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปดเนี่ยนะเราไปหากันดูนะ ก็กัดมาลงเบอร์นี้นะถ้าเป็นทั่วไปพวกฮีโน่พวกเอซูเนี่ยมันจะเป็นแปดสามเก้านะ แต่ทีนี้เขากัดมาเนี่ยเป็นเจ็ดสามสี่นะ ในฟูโซเสื้อลอนนะ แล้วถอยลงมาจะเป็น เจ็ดสามหกทด ห้าจุดหนึ่ง นะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งหกสามหนึ่งนะ หกสามหนึ่งมันมีนะเราเคยเห็นเป็นลูกที่สุพรรณนะนะเนี่ยเสื้อลอนตัวเนี้ยนะ ซึ่งตัวนั้นเราเรายังใหม่ในวงการเราไม่รู้ว่ามันจะมีเบอร์นั้นไปใส่อะไรนำเสนอใครเขาก็ไม่เอานะ ตั้งแต่เห็นทำอะไรมามีลูกเดียวหกสามหนึ่งเนี่ยนะทด ห้าจุดหนึ่ง เนี่ย เนี่ยนะก็คือในทั่วไปฮีโน่เอสุมันจะลงเบอร์ แปดสี่หนึ่งนะถ้าทด ห้าจุดหนึ่ง นะแต่ในฟูโซกับนิสสันมันจะกัดมาเป็นเบอร์หก เอเจ็ดสามหก ขึ้นมาจะเป็นเจ็ดสามสี่นี่ก็คือเบอร์นี้แหละนะ นอกจากตัวใหม่ขึ้นมามันจะเป็นไอ้ที่เขากัดมาให้ลงกันก็มีอยู่นะแปดสามเก้า แปดสามเจ็ดในเสื้อเรียบนะ เนี่ยถ้ามาทรงแบบนี้ข้อมูลเชิงลึกนะกินแกนกากบาทใหญ่เนี่ยนะ เอาคืนนี้ก่อนลงตะกี้พ่อใหญ่เข้ามาแทรกเลยลง เอาคืนนี้ก่อนได้ยาว นะครับ ดีครับ